ว้าว วันนี้เราอยู่กับของเล่นเต็มไปหมดเลย มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ครับ เป็นเจ้า tiger วู้วู้จะได้สีอะไรกันนะ เรามาดูกันเลย มาลุ้นกัน แทนแทนแทนมาแล้ว เป็นเจ้า King Tiger เป็นเจ้าเสือสีชมพูนั่นเอง
Tiger.
โอ้มีเสียงร้องด้วยนะครับ โอ้ น่ารักจังเลย เสือเสียงโหด แต่ตัวนี่มุ้งมิ้งน่ารักมากเลยนะครับ แน่ <laughs> อ่า ตัวถัดไปนี่เจ้า monkey เป็นเจ้า
Monkey.
ลิงนั่นเอง เฮ้ย มันตีลังกาด้วยครับเนี่ย เอ้ย เฮ้ย ต่อไปนี่เป็นเจ้าไดโนเสาร์บ้างนะครับ ไทรเซราทอปส์นะครับ ชอบสู้กับ
Triceratops.
เจ้าทีเล็กนั่นเอง ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ตัวต่อไป cow วัว นี่คือวัวนะครับ
Cow.
วัวเป็น baby นะครับ baby วัวนะครับนะยังกินขวดนมอยู่เลย นี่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 อันนี้เป็นแบบเดียวกันเลย elephant ครับ เป็นเจ้าช้าง
Elephant.
นี่นะครับ มันเป็นของเล่นประเภทเดียวกัน ไป โอ้ คู่กันเลย elephant ตัวถัดไปนี่เป็นเจ้า zebra ม้าลาย
Zebra.
ไป zebra และต้องแข่งกันตอนนี้ horse ม้า
Horse.
เลยแข่งกันเลย horse ม้ากับ zebra โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye ฝากเพื่อนกดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะครับ